น้ำท่วมแม่นบ่
เขาขนหนีน้ำขึ้นมาเอาไว้บอก
อ๋อ
อยู่ไสน้ำท่วม
เอาหวยม่วงเกี่ยวไปให้หวยม่วงไว้
บ่โอ้
สั่นมือนี้นะคะเฮาจะไม่เฮ็ดกะเพราหมูยอค่ะ ทุกคนค่ะ เอาหมูยอของเฮาเนี่ยนะคะมาเฮ็ดกะเพราเลย100กล่องพอบ่แม่ได้บ่
อ๋อ
อ่ะแกะออกมาแล้วนะคะมาเมืองนะคะ หมูยอแท่งละครึ่งกิโลค่ะ ทุกคนไปแจก เพื่อนเป็นอย่างแม่น้ำท่วมบ่คะ
น้ำ หนีน้ำ
หนีน้ำน้ำท่วมค่ะเดี๋ยวมาให้เฮามาเฮ็ดน้ำกันเลยค่ะ
เออหวยม่วง
แม่ค้ามาเฮ็ดเลย ทุกคนค่ะว่าเบิ่งค่ะ หมูยอ 30 แท่ง 15 กิโลหั่นออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปผัดกะเพราหมูยอกันจ้า ผัดแล้วนะคะทุกคนค่ะ
แซ่บบ่
เอาหมูยอผัดกับพริกแล้วนะคะ อันนี้เขาใส่เครื่องหนึ่งก่อนนะแม่เนาะ
ใช่
ผัดแล้วค่ะ เอาใส่อีกแล้ว แต่ปรุงนะคะปรุงแบบปรุงผัดกะเพราเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ อยากให้แม่ผัดเลย ใส่กะเพราไปแล้วอุ้ยหอมมาก อยากให้แบบว่ามันมีกลิ่นจริง ๆ ว่ามันหอมจริงๆนะทุกคนค่ะ แม่เห็นเป็นแต่แสบ
ขาแห้งๆเก็บเดินนั่นๆก็เขาแซ่บ
เสร็จแล้วนะคะ หมูยอกะเพราหมูยอ 30 แท่ง 15 กิโล เพราะว่ามันแท่งละครึ่งกิโลนะคะทุกคนค่ะทำออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ หมูยอทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกเลย ทั้งหมดได้อยู่ที่เกือบ 200 กล่องนะแม่เนาะ เพราะว่ามันยังเหลืออยู่ในกระมังอีกนะทุกคนนะ กระมังนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมไป เดี๋ยวเราเอาไปแจกให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ